โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกรอบนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนหลังจากที่เราเปิดตัวกาโร่ UR ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับณตอนนี้เนี่ยผมก็ปั้นตัวละครเขาขึ้นเป็น ต้องบอกว่าปั้นค่าพลังของเขาเนี่ย ไปที่1 ล้าน 1แล้วนะท่านผู้ชมนะคือต้องบอกว่าตัวละครกาโร่เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าปั้นก็จะง่ายพอสมควรนะคือเราแค่บิวแค่ค่า HP นะครับคือนอกนั้นเราก็ไม่ต้อง คิดอะไรมากเลยก็อัดแม่งค่า HP ไปรัวๆเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับว่าตัวกาโร่เนี่ยผมอัพไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะ โอเคเดี๋ยวมาที่การพัฒนานะครับเรเวลของผมเนี่ยตอนนี้ มันที่จริงมันก็ไปได้อีกนะครับคือประมาณตอนนี้เรเวล ตัวละครไม่ใช่ตัวละครดิเรเวล ID ตอนนี้ผม82นะอันนี้ก็อัพไปได้อีกนะครับ skill นะครับปลด limit ได้แค่14นะที่จริงขึ้น15ก็เดี๋ยวต้องไปเก็บตำราต่อสู้ไปอีกนะครับโอเคก็80 80 80นะครับแล้วก็ปลดขีดนะครับอันนี้เนี่ยผมก็มองว่านะ คือต้องยาวๆนะครับท่านผู้ชมนะคือเราก็ค่อยๆทยอยเก็บเพราะว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราก็เว้นไปหลายเดือนพอสมควรนะกว่าเราจะเปิดหาตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวคือณตอนนี้เราผมมองการไกลเลยนะคือนู่นเลยนะครับตัวเกโรเกโรนะครับสำหรับคอใหม่เนาะโอเคแล้วก็เดี๋ยวจนถึงนู่นเดี๋ยวก็มีตัวละครใหม่ๆคือล่าสุดนะครับณตอนนี้ก็คือตัว G-Not UR Plus นะครับหรือว่า UR บวกนั่นแหละที่มาเป็นแมวใหม่นะครับที่ระดับใหม่นะครับ เดี๋ยวถึงนู่นที่เราได้ตัวเกียโร ก็คงจะมีตัวละคร UR Plus หลายๆตัวเข้ามาในเกมเยอะแล้วพอสมควรนะ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นนะครับว่าตัวไหนน่าสนหรือตัวไหนน่าเก็บน่าเปิดบ้างนะเดี๋ยวก็ค่อยไปว่าแล้วกันนะครับ เอาละทั้งปลุกตื่นด้วยแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยตั้งแต่2วันที่แล้วนะคือ มันมีอุปกรณ์เฉพาะของเขามานะซึ่งการที่จะปั้นเป็น5ดาวเหลือง5ดาวม่วง ต้องมีอุปกรณ์เฉพาะนะครับท่านผู้ชมนะให้เป็น3ดาวเนาะก็ต้องไปเปิดตามล่ากันซึ่ง ID นี้ก็เป็น ID ใหม่ยอมรับเลยว่าตัวอาวุธเฉพาะของ ID นี้เนี่ยคือไม่พอนะครับถ้าได้ก็คงจะได้ช่วง return นะครับผมต้องใช้ระยะเวลาในการ การเก็บก็จะนานพอสมควรนะ อย่างต่ำก็ต้อง2เดือนนะเพื่อจะครบ ถ้าเริ่มจากศูนย์ต้องประมาณสัก 4-5 เดือนนู่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเอาละเดี๋ยวแผ่นทักษะนะครับผมก็ไม่รู้ผมจะติดอะไรดี ก็เท่าที่ดูวิเคราะห์แล้วก็ไปดูทั้ง ทีมต่างๆด้วย ว่าเขาติดกันยังไงนะซึ่งผมก็ติดตามนี้นะครับเป็นต้านคลินะครับแล้วก็แผ่น ลดการต้านทานนะครับ อันนี้ ผมไม่มีแผ่นต้านคลีไงท่านผู้ชมก็ต้องติดตามมีตามเกิดไปก่อนนะ อันนี้ก็เป็นทักษะดาบนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกาโร่นะผมคิดว่าผมก็คงจะยังไปได้อีกเยอะนะครับดีไม่ดีถ้าปั้นเอาตรงๆเลยนะท่านผู้ชมนะผมมองว่านะครับตัวกาโร่ผมน่า จะไปแตะ2ล้านได้อยู่นะครับ ก็น่าจะไม่ยากอะไรนะถ้าผม มีของทั้งหมดแล้วก็ยัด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 ให้มันจบๆกันไปอย่างเงี้ยผมมองว่า โอเคแป๊บๆมันก็น่าจะ แตะเลข2ล้านได้แบบชิวๆนะน่าจะไม่ยากอะไรนะสำหรับตัวกาโร่นะครับโอเคเอาล่ะวันนี้ตัวกาโร่ของเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไป ทัวร์ลานประลองกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปโชกกับพี่ๆในลานประลองกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งแต่ละทีมเนี่ยก็จะโหดพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวขอรีทีมที่ ได้ดูเราน่าจะสู้ได้นะครับโอ้โห ทีมนี้เอาอีกแล้วแฮะ โอเคเอาล่ะทุกคนขอไป on tour กันเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวดูการจัดทีมนิดนึงนะว่า น่าจะไม่มีอะไร ผิดคาดนะ โอเคเอาไปว่าเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโอเคจ่าย20นะครับซึ่งผมก็เพิ่งทำภารกิจรายวันไปเรียบร้อยแล้วนะเอาละครับท่านผู้ชมตัดเข้าสู่เกมของเรานะโอเคโซนิกฝั่งเรานะครับโอเคเดี๋ยวเปิดแอนิเมชันปรับเป็นคูณ2นะเร็วกว่าฝั่งเขาอีกนะครับโอเคฝังสี่เงาจากโซนิกฝั่งเราไปนะครับเปี้ยงโอเคใส่เมทัลไนท์ของเขาโอ้โหไม่เข้าเลยฮะโอ้โหโอเคฝังสีเงาอีกรอบจากเราไปอีกนะครับคือผมใส่เป็นไล่โจมตีนะครับ โอเคลาวานรกกระบวนท่าที่หนึ่งไม่รู้ว่าไฟไหม้บึ้มโอเคติดไฟไหม้กี่ตัวโอเค1ตัวเองนะโอ้โหน้อยไปนะครับโอเคฮายาคุมาขวานสับเปี้ยงนะครับไม่เข้าเลย
กระบวนท่าที่หนึ่งไม่รู้ว่าไฟไหม้
โอเคเขาฝังสีเงานะครับใส่เราโอเคใส่กาโร่ของเรานะครับเปี้ยงนะโอ้โหหลบหลีกรัวๆรัวๆแบบนี้ตีสะท้อนตายไหม เกือบตุยฮะ โอเคมากาโร่ฝั่งเรามา combo สาย
お前はもう死んでいる。何？
ฟ้าแลบบึ้มบัมโอเคเท่าไหร่จัดไปเท่าไหร่ตอนนี้69แล้วบัม KO 88 ล้านนะครับโอ้โหหายหมดเลยมาลาวานรกต่อเนื่องมานะครับเปี้ยงใส่กาโร่ฝั่งศัตรูเป็นไงติดไหมไม่ติดนะครับสำหรับสถานะโอเคแล้วก็โดนไปเรียบร้อยโอเคเขาไล่รำมาเท่าไหร่70น่าจะ100ไหม
กระบวนท่าที่หนึ่งไม่รู้ว่าไฟไหม้
เปี้ยงโอเค100 ล้านเลยนะโอ้โห เยี่ยอย่างเอานะครับโอเคผมคิดว่าเห็นแววแพ้มาแต่ไกลเลยแฮะสำหรับตัวกาโร่ฝั่งเราและฝั่งเขานะครับ โอเคผมว่าน่าจะแพ้ฮะโอเคเอา โอ้โห อันนี้โหงลูกไฟน่าจากฟิลิกแมนของเขานะครับฟิลิกแมนก็มีตายเกิดนะครับโอเคโดนสะท้อนดับไปนะครับฝั่งเขาเล่นเป็นทางคอปู่บอมนะซึ่ง skill ของเรามันร่ายรำไม่ค่อยจะเข้าฮะ โอเคเข้าแต่ damage แท้จริงนะdamage จริงนะ ไปเยี่ยงไปโอเคก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ฮะ โอเค combo สายฟ้ามาอีกหนึ่งรอบนะครับ ไปเยี่ยงเท่าไหร่บัมโอเค49 ล้านแล้วก็โดนสะท้อนกันไปนะโอเคขวานไฮยาคุมาเราสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้อีกหนึ่งคนนะครับ โอเคแล้วก็ตุย <laughs> โอ้ยตุยไปเลยฮะโอเคหงลูกไฟจากฟิสิกแมนนะครับอ่ะบัม โอ้โหยื้อฉุด ยุดจุดกระชากนานเหลือเกินนะคือ patch นี้ต้องบอกไว้เลยว่าช่วงกาโร่บอยของเราเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่ายืนนานเหลือเกินนะคือช่วงก่อนๆก็คงจะเป็นตัวอัศวินจักรกล UR หรือไม่ก็พรีด้วง UR นะที่เขาก็จะแบบว่ายืน นานเหลือเกินนะครับตายเกิดเท่าไหร่7หรือ8นะประมาณนั้นนะ โอเคพอกาโร่ถามว่ากาโร่มันเป็นจะว่าไงดีมันก็เป็นอมตะประมาณ6 turn นะประมาณนั้นนะครับ โอเค เอาละเดี๋ยวไปดวลกับทีมต่อไปกันดีกว่านะครับโอเคช่วงนี้ก็เป็น meta กาโร่นะ โอเคโอ้โหทีมนี้นะครับใช้คอจักรพรรดิเด็กนะครับ แล้วก็มีพี่โกเคสึด้วยแฮะ โอเค เอาล่ะเดี๋ยวไปลองดูหน่อยแล้วกันนะครับถ้าชนะได้แสดงว่าเนี่ยของเราของจริงนะ โอเคส่วนทีมอื่นๆก็ใช้เป็นปู่บอมหมดเลยนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นปู่บอมนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่า ผมดวงดีที่ได้อัศวินจักรกลแต่ทีมนี้ก็มีอัศวินจักรกลนะครับท่านผู้ชมนะโอเคขอลองหน่อยละกันนะทีมนี้3ล้านนะครับแต่ผม2ล้าน9นะดวลกันดีกว่านะครับโอเค เริ่มกันเลยมา ฝั่งเขาเป็นตัวโอ้โหบ้าเอ้ยแฟชนะครับแฟชประกายแสงน่าจะ buff ความเร็วให้กับกาโร่ โอเคเอาแฟชจู่โจมมาเปี้ยนะตัดลูกไฟเราไป1ลูกด้วยนะครับโอเคโดนสะท้อนเป็นยังไงโอ้โหมาจู่โจมบ้าคลั่งนะปังบับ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  ติดพิชกัน3ตัวแล้วก็โกเกตสืบแซ่ทลายภูเขาระเบิดเผากระท่อม ไปเลยนะครับโอเคไม่ตุยนะเพราะเรามีเม็ดเจมสีม่วงนะครับโอเคฝังสีเงาจากฝั่งเราไปนะครับ เปี้ยนะครับไล่โจมตีนะครับท่านผู้ชมนะโอเคแล้วก็ลาวานรกนะครับ
กระบวนท่าที่หนึ่งไม่รู้ว่าไฟไหม้
เปี้ยงเข้าไป เป็นยังไงติดนะครับเผาไหม้ไป3ตัวนะครับโอเคตายไป1นะโอเคฝังสี่เงาจากฝั่งเรานะครับใส่โกเกสึ อีการรับ damage ไว้อยู่แฮะโอเคแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับตัวกาโร่มา combo สายฟ้าแลบ ต่อยไปเท่าไหร่100 ล้านโอ้โห เปี้ยงนะครับ120 ล้านอุ้ย แรงเหลือเกินนะมา combo กาโร่จากฝั่งเราไปนะครับโอเคสายฟ้าเปี้ยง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 61 ล้านบัมโอเค78 ล้านนะครับโอเคตายยกตีนะครับ โอเคมาเมลสกาดฟื้นขึ้นมาฮายาคุมาแล้วก็ฟื้นเพื่อนเราได้อีก1คนใช่ไหมโอเคมาแล้วครับกระบวนท่าที่1ไม่รู้ว่าไฟไหม้ตีไป1ทีตีสะท้อน โอเคราวานรกนะครับเปี้ยงนะครับโยนดาบไปโอเควิวัฒนาการการเผาไหม้นะครับติเผาไหม้ไปนะสัตว์ตัวกาโร่ฝั่งตรงข้ามนะโอเคฝั่งกาโร่เราเปิดก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเป็นตัวแฟชนะครับโอเคปัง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 1 ล้าน โอเคเท่าไหร่14 ล้านใช่ไหมโอเคลาวานรกอัดไปต่อนะครับไล่โจมตีเปี้ยงนะครับไม่ติดนะครับสำหรับเผาไหม้รอบนี้นะโอเคแต่โดนสะท้อนตายหายไปเลยนะครับโอเคกาโร่ฝั่งเขานะครับ combo สายฟ้ากลับมานะครับโอเคผมคิดว่านะต้องตัดไปอีกแล้วบัมโอเค7 ล้านนะครับฝั่งตรงข้ามโอเคมาไฮยาคุมาครับรอบนี้ โอเคน่าจะฟื้นของเราได้อีก1ตัวละครนะครับบัมเข้าสนามเป็นตัวโอ้โหโดนสะท้อนตายห่าไปเลยโอ้ บ้าเอ้ยโอเค combo ฝั่งเรามาครับเปี้ยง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 เท่าไหร่ เบิ่ม บัมโอเค15 ล้านนะครับโอเคโดนสะท้อนกลับคืนมานะโอเคเอาไปว่าน่าจะยาวๆเลยครับพี่น้องครับไป คือร่ายรำกันยาวพอสมควรนะครับโอเค คือฝั่งตรงข้ามข้อเสียของเขาก็คือเขาไม่มีคอที่ค่อนข้างจะดีนะครับท่านผู้ชมนะคือเขาใช้ คอจักรพรรดิเด็กแต่ก็ต้องยอมรับว่าคอจักรพรรดิเด็กเนี่ยคือรอบแรกเนี่ยเขาจะ ulti ได้ค่อนข้างจะแรงกว่าเรานะครับคือ คอจักรพรรดิเด็กพอเราปลดล็อกเลเวลที่2นะครับคือเขาจะเพิ่ม damage ulti 1รอบนะครับเพิ่ม damage ulti เท่าไหร่30ประมาณ 30% นะครับท่านผู้ชมนะโอเคมาทีมต่อไปนะครับโอ้โหทีมนี้92เลยโอ้โหเขาปั้นเนี่ยโหดมากนะครับสำหรับตัวกาโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอ้โห ขออนุญาตรีหน่อยละกันนะ อุ้ยเจออุ้ย2 ล้าน โอเคทีมนี้น่าสนนะอุ้ยแต่เป็นคอบาคุซันนะคอบาคุซันก็ไม่แย่นะครับมาครั้งสุดท้ายในการตีนะครับท่านผู้ชมนะโอเคกาโร่นักล่าฮีโร่ของเรานะครับโอเคก็ได้จบกันไปตาโอ้โห ไป โซนิกฝั่งเขาเร็วกว่าฝั่งเราอีกนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคน่าจะยัดไปเยอะนะเนี่ยสำหรับ อัพดาวนะครับท่านผู้ชมนะหรือไม่ก็เขาอาจจะเติมเอาของ เอา option อะไรนะชุดเหลืองนะครับโอเค ตุ้ง กาโร่ฝั่งเขามาลาวานรกฝั่งเราอันนี้ของเราไล่โจมตีไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะโอ้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็มีฟีนิกซ์แมนนะครับ
กระบวนท่าที่หนึ่งไม่รู้ว่าไฟไหม้
เป็นฟีนิกซ์แมนยูอ่ะไม่ใช่ UR ดิSSR นะคือเขาสามารถ จุบชีวิตเพื่อนได้นะครับ โอเคฝังสิ่งเอาจากฝั่งเราไปอีกนะครับเบี้ยงบาคุซันตุยไปหนึ่งเรียบร้อยครับโอเคตอนนี้โอ้โหบาคุซันชุบออกมาอีกแล้วนะครับกาโร่มากาโร่ combo สายปัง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 โอเคเท่าไหร่ครับ บึ๊บบึ๊บบึ๊บเปี้ยง KO 59 ล้านนะครับโอเค วิวัฒนาการไปหมดเลยนะครับโอเคระดมยิงนะครับสำหรับเมทัลในของเขานะครับบัมโอเคไม่เข้าเลยเมทัลในเบี้ยงไปเรียบร้อยครับตายมา ulti จากกาโร่ฝั่งเรา combo สายฟ้าแลบปั๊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 บ50 ล้านแล้ว บึ้ม63 ล้าน ว้าวมาเมลซากะฮายาคุฮายาคุมาครับรอบนี้นะครับ บัมชุบฝั่งเราได้1ตัวนะครับโอเคหมาเฝ้าบ้านแมนนะแฟดทารัวนะครับใบไป1ทีนะครับเบี้ยงคือใบกาโร่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะใบก็ไปเท่านั้นแหละนะครับสุดท้ายเขา ulti ได้อยู่ดีนะโอเคมา combo จากฟีนิกซ์แมนนะครับ โอเคกาโร่เป็นการดวลของกาโร่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหอาจจะเบื่อนะครับท่านผู้ชมนะคือ patch นี้นะครับก็อาจจะแบบว่ามีแค่กาโร่ครับ ยืนคุยกันอย่างเงี้ยตลอดทั้ง turn เลยนะครับโอ้โห ปับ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 เราเท่าไหร่นะครับ15แล้วแบมนะครับ19โอ้โหแล้วแค่นี้19ล้านเลยหายาคุหายาคุมาครับบัมบัมบัม บัม800,000เองนะโอ้โหถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยแล้วก็โดนสะท้อนตายหาไปเลยอ่ะโคตรจะไร้ประโยชน์โอเค combo สายฟ้าจากฝั่งตรงข้ามบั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 มเท่าไหร่บับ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  บัมโอ้โหแค่2.6 ล้านเองเหรอโอเคแต่สะท้อนไป12นะโอเคปับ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 บับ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  บัม20 ล้านโอ้โหแค่นี้ผมซัดไป20 ล้านเลยฮะท่านผู้ชมนะโอเคฝั่งตรงข้ามมา combo สายฟ้าแลบกันต่อเนื่องนะครับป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 ับ ปับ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 เปี้ยงบู เข้าแค่5ล้านเองเราสะท้อนไป10ล้านนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเรา combo อัดไปต่อนะครับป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 ับโอเค14รอบนี้น่าจะไม่ติดคลิก19ล้านเหนาะๆนะครับฝั่งตรงข้ามนะแต่เราก็โดนสะท้อนมาเกือบตุยนะครับท่านผู้ชมนะ combo สายฟ้าแลบปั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 บอูไอเบี้ยงแบม5ล้านโอเคเข้าไม่ค่อยจะเยอะแฮะโอเค combo สายฟ้าอีกรอบนึงนะครับปึ๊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 บ ปับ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  17 ล้านรอบนี้เริ่มต่อยเบาลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะโอเค อ่ะฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งรอบนะครับ combo มาโอเค บั้ม5 ล้าน 3นะโอเคทำไมแรงขึ้นเล็กๆน้อยๆโอ้โหเราจะรับไป10 ล้านเลยฮะ บับปั๊บปั๊บโอเครอบนี้14 ล้านเหมือนเดิมนะน่าจะจบที่19ไหมโอเค โอ้17 ล้านเอ๊ะทำไมมันน้อยลงเรื่อยๆท่านผู้ชมนะโอเค มาน่าจะช่วงท้ายๆแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดกันไปเลยนะเดี๋ยวไม่เสียเวลาท่านผู้ชมจนเกินไปนะครับ โอเคเอา สรุปแล้วเราแพ้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหแต่ถึงค่าพลังเราจะต่างกันต้อง 900,000นะแต่สุดท้ายเราแพ้ อาจจะเป็นเพราะว่านะครับ damage เราแรงกว่าแล้วโดนสะท้อนแรงกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้ามาดูกันตามตรงแล้วนะผมมองว่านะ มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะอีกหรือเปล่าแฮะ คือบางครั้งเราอาจจะแบบว่าเราจบเขาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะโอเคสำหรับกาโร่นะครับณตอนนี้ที่ปั้นค่าพลังไปที่1 ล้าน 1นะครับท่านผู้ชมนะผมคิดว่า อีกไม่นานหรอกอาจจะแตะเลข2ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปทยอยปลดแผ่นทักษะนั่นนู่นนี่อีกนะครับแล้วก็อัพแผ่นทักษะให้มันดีกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับสำหรับคลิปเรานี้เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปกาโร่นักล่าฮีโร่ของเรานะครับกาโร่ UR รอบนี้นะครับเป็น meta ในการยืนคุยกันตั้งนานนะ 6-7 turn นู่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเอาละสำหรับคลิปวันนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม